เมื่อเช้าก็ ใส่ปุ๋ย ที่ว่าตรงไหนมันไม่งามนะครับเราก็มาถากรุ่นมันครับถากรุ่นมันก็คือว่า เอาจกมาได้เนี่ยครับรอบๆนี่นะครับเห็นไหม ก็ได้ประมาณหนึ่งครับ อากาศเดือนเมษายนยังไงดู ตอนเช้าหนาวๆอำเภอวังน้ำเขียวบ้านผม กลางวันร้อนๆนี่สี่โมง เย็นเลยดีครับ อากาศยังร้อนอยู่เลยดูตะวัน นี่แหละครับชีวิตชาวไร่ชาวสวนพ่อพี่น้อง หลังสู่ฟ้านาสุดินจริงนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยครับร้อนไหมร้อน ไม่ต้องโกหกกันครับ แต่ก็พอทำได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับ มันก็กำลังงามไป เดี๋ยวผมจะไปดู ให้ไปดูอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำครับวันนี้ ก็ เป็นช่วงทดลองนะครับผมก็เพิ่งลงมาอยู่บ้านนะรู้กันอยู่นะ มันมืออย่างใหญ่ ด้วย ป่า บนไหนสูงก็เชียงนมผมแล้วครับเชียงหน้าอกก็เถอะ พริก เดี๋ยวคำนี้จะเก็บพริกไปอีกครับ สิบสองต้นก็ได้กิน ปลา หม้อ ปลาหม้อลูกปีแล้วไป ทำไปตายก่อนเลย ผมก็มาใส่ขี้งัวก็รดน้ำทุกวันแหละครับ นี่สิบสองต้นจริงครับ นี่ต้นกล้วยมาปลูกไว้ ต้นนี้มันเชิงตายเลยแม่ให้ฟันผมก็ฟันครับเผื่อหนอจะเกิด เออนั่นแหละครับ ต้นนี้ ดูทรงจะอยู่จะอยู่ได้อยู่ครับสองต้นที่ผมมาปลูกไว้ เนี่ยขุดหลุมไปเตรียมการแล้วครับอันนี้จะปลูกผักชีหนูด้วยครับ นี่นะครับพันธุ์เมื่อกี้นี่ที่ผมปลูกครับนี่อันนี้แหละครับ ที่ถ่ายดูเมื่อกี้นี่ก็ตะไคร้ปลูกไว้สองกอครับ คือผมจะปลูก ผักสำหรับเครื่องครัวนะครับ ข่าตะไคร้ มะนาวแต่มะนาวต้องไปศึกษาครับยังไม่เคยทำเลย จะปลูกไว้สัก สี่ห้าต้นกันครับลองดูโอเค แล้วก็จะ มะกรูดจะเอามาลงเราดูก่อนดูดูเหตุการณ์ก่อน นี่ครับพริก นี่พริกขี้หนูนะครับนี่ที่จิ้มลาบจิ้มก้อยเนี่ยผมก็จะ เอาวัตถุดิบที่เองมีแหละครับนู่นต้นอยู่นะครับนู่นครับนู่น นู่นครับใช่ไหมสองต้นสามต้น นี่นะครับ การลงทุนครั้งแรกเอง ต้องเอาของที่เองมีอยู่ครับ เอาช้อนคุยนี่ อันนี้ก็ กะละมังเพาะชำผมครับ เดี๋ยวอันสี่ห้าต้นนี้จะเอาไปแซม มันไม่เกิดก็มีครับ นี่ครับผมรู้แล้วว่าคนเฒ่าปลูกสองต้นเนี่ยทำไมเออเองก็เพิ่งรู้เองมาทำเองจะรู้ เขาก็ กันตายกันเกิดนี่แหละครับ อืม ผมก็เด็ดใส่กันนี่เลยครับผมก็เพาะง่ายๆครับ ไปบาดเองเพาะกันนั่นแหละ มีพริกขี้หนู นี่ครับ คลุกเข้าให้เข้ากัน เขาก็ดีเลี้ยงกระโดดน้ำไปแล้วก็เกิดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มันคือเป็นการลด ลดต้นทุนครับเองไม่ต้องไปซื้อเบียร์ใครครับ ถ้าเหลือจากการกินเขาไว้ทีหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องนี่ช่วงทดลองผมครับ คนเราก็ต้องลองผิดลองถูกแหละพ่อแม่พี่น้องไง แต่ว่ามาทำให้เรียนรู้ด้วยเจ้าของจะได้เป็นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เหมือนผมขับรถแหละครับ ขับรถ ทุกอย่างต้องมีครูครับอันนี้ก็มีครูเหมือนกันก็ศึกษามาจากพ่อแม่นี่แหละครับแล้วก็ประสบการณ์ ของเองได้เคยอยู่ บ้านแต่ก่อนโอ้ตอนเป็นวัยรุ่นก็ลำบากกินแกเออคือสบายเขาเราเกิดมาชีวิต อย่างที่เห็นแหละครับ อยู่ไหนก็ทำนะครับแต่คนขยันนะครับ คนขยันไม่รู้จะความสบายเขานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็วันที่แปดเดือนเมษาแล้วครับหกห้าเด้อครับผมเพาะไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้ วันที่ ยี่สิบหกมีนาครับ ก็ ก็ถือว่า ลัดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอนถอนไปเนี่ยผมเห็นไว้อยู่ สองต้น อันนี้เบี้ยพริกมาจากไอ้ อำเภอพิมาย นี่ครับ พอตายปุ๊บเองก็เอามาแซมปั๊บ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะตายกันนี่เองก็มาแซม เจ้ารูแซมโอ้แข็งแท้ เดี๋ยวถ้าบาดใหญ่กว่านี้ ผมเตรียมขี้ไก่ไว้แล้วแหละครับ ขี้ไก่ ถ้ามีโอกาสจะศึกษา ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเรียนรู้อย่างนี้ไปก่อน ศึกษาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องก้าวกระโดดครับไปเรื่อยๆเอา ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ภาษาคนรถไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักถึงเหมือนกัน ถึงเร็วก็ถึงถึงช้าก็ถึงคือเก่า จุดมุ่งหมายก็คือ ความสำเร็จเลยครับไม่ว่าจะใครครับ ถึงมันจะถึงช้าถึงเร็วก็ช่างมัน ถือวิ่งในลงมือทำนี่แหละครับ รอบ ไล่ผม โอ้ นี่ต้นหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่น่าเกิดเนอะ นี่ต้นหนึ่ง เนี่ยครับ นี่ครับสาเหตุที่ว่าผมไม่อยากปลูก ให้มันหมดนะครับคือว่าเอาไว้แซมแซมก็คือว่าแบบนี้แหละครับแซมภาษาโคราชคอยฟังไว้เลยครับภาษาโคราช นะครับ ผมเพาะนี่เสร็จแล้วผมก็จะรดน้ำพริกครับทำงี้ทุกวันแหละครับ เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่าเองลงทุนปลูกแล้วครับ รดน้ำพริก เดือนแปดเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยครับเดือนแปดเดือนที่ว่า พวกคนเฒ่าแก่ ชอบ พูดนะครับผมก็จะเอาขามาลงจาก สิบกอยี่สิบกอครับลองดูก่อนครับว่ามันจะคือเองก็ศึกษาอะไรไปเรื่อยครับ ทุกอย่างลองนะหมดครับ สิบปากว่าไม่เท่าลงมือทำครับผมเชียร์สำเร็จครับ ผมเชียร์อย่างคนขยันอยู่ไหนก็ไม่อดตายครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับเพราะปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอสวัสดีครับ